สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวตัวโทรโข่งนะคะ หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้ ในกล่องก็จะมีตัวของตัวโทรโข่งนะคะ แบตเตอรี่เขาจะใส่ไว้ในนี้นะคะ แล้วก็ตัวไมโครโฟนแยก แบตเตอรี่เขาจะอยู่ในกล่องค่ะ นี่เรามาใส่ไว้ วิธีการใส่ก็ ด้านเนี้ยค่ะ ใส่เข้าไป ไม่ยากเลย แล้วก็เสียบ มันจะมีรูตรงนี้ค่ะ เสียบเข้าไป ปึ๊บ ใส่ได้แล้วค่ะ วิธีการใช้ก็คือเปิดปิดตรงปุ่มแรกนะคะ ก็จะมีไฟขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็นวอลลุ่ม เปิดระดับเสียงนะคะ สามารถพูดตรงนี้ได้เลย แล้วก็อัดเสียงได้ด้วย วิธีการอัดก็ง่ายค่ะ กด แล้วก็เราก็พูด อะไรก็ได้ค่ะในนี้ มันก็จะอัด เรามาฟังกันที่เราพูดคืออะไร ก็กดตัวนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงที่เราอัดเมื่อกี้
แล้วก็เราก็พูด อะไรก็ได้ค่ะ
นะคะ ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็มาแยกสำหรับ เนี่ยค่ะ เสียบไว้ตรงนี้ ค่ะ แล้วเราก็พูดตรงนี้ได้เลย เรามาเทสกันว่ามันจะดังขนาดไหน
เร่งเสียงด้านข้างดิ เร่งเสียงเร่งเสียงปุ่มเสียงอยู่ด้านข้าง
ไหนวะ นี่เหรอ นี่นะคะ ความดัง ในนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแต่ว่า ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ